สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel มีคนบางกลุ่มกล่าวว่า น้องซันเนี่ยเลือกคนไม่ผิด บอกเลยนะครับว่า ผู้ชายคนนี้ เห็นแบบนี้นะน้องซันเนี่ย เขารักแพรวพราวมากๆเลยนะครับ และไอความเหมาะสมเนี่ยที่หลายคนบอกว่าไม่เหมาะเนี่ยนะไม่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์ที่ไหนตัดสินนะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูมานะในเรื่องของความรักในเรื่องของการเอาใจใส่นะครับ ฝ่ายชายก็เต็มที่กับผู้หญิง ดูแลผู้หญิงดีนะถึงจะอายุน้อยกว่าผู้หญิงก็ตาม แต่ฝ่ายชายมีความเป็นเจนทัลแมนมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ มากกว่าวัยของเขานะถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นในวัยใกล้เคียงกับน้องซันเนาะในเรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใต้สำนึก ทัศนคติ mindset ทุกอย่างน้องซันเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดูแลผู้หญิงคนคนหนึ่งได้ ซึ่งเราก็มีความคาดหวังแหละว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันลงเอยอย่างสมบูรณ์ มีการจัดงานแต่งที่ไม่ต้องยิ่งใหญ่มาก แต่มันทัดใจคนดูนะครับ มันเกิดขึ้นได้แน่นอนแหละนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะว่าไอ้ดิวเชื่อว่าคน ที่ชอบในผลงานของ S&P นะครับ แล้วก็ติดตามแพรวๆจะรู้เลยว่าชีวิตของ แพรวกับซันเนี่ย มันอยู่ใน story ที่สาธารณะที่พวกเราเนี่ยได้เห็นกันนะถ้าเราเห็น แล้วเราคิดตามนะครับ หรือเราให้ข้อคิดอะไร หรือเรามีมุมมองอะไรใหม่ ๆ ที่อยากจะบอกกับศิลปิน แอดิวมองว่าเราสามารถพูดได้บอกได้ เพราะว่าแพรวๆนะจากที่เคยสัมผัสนะครับ เขาเป็นผู้หญิงที่ ง่ายๆติดดิน แล้วก็พร้อมรับ วิธีการรับมือจากปัญหาต่างๆ เขาพร้อมแก้ไขและเปลี่ยนแปลง พอเริ่มมีรายการ S&P นะครับ พอเริ่มที่จะเปิดตัวและหวานกันมากขึ้น มันก็ยังมีคนที่ เอาไปพูด แล้วก็ไปแซะ เอาข่าวปลอมมาลงบ้างนะครับ เอารูปของแพรวพราวกับน้องซันมาแขวนด่า นะเยอะมากๆและดูเชื่อว่ามันไม่จบง่ายๆนะครับ กับมหากาพย์แบบเนี้ย มันก็ยังที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าชอบใครชอบมันดีกว่าถูกไหมครับ ใช่ไหมชอบใครชอบมัน follow ใคร follow มาติดตามใครก็ติดตาม แล้วแต่คุณจะติดตามศิลปินเนาะถ้าคุณชอบคนไหนคุณติดตามไป แต่ว่า ไม่ควรเอามาผสม เอามาลง detail แบบมั่วๆสับๆนะครับ มันจะทำให้ชีวิตของ คนบางกลุ่มไม่มีความสุข นะ น้องซันเลือกคนไม่ผิดจริงครับน้องซันเลือกคนไม่ผิดบอกเลยแพรวๆผู้หญิงคนนี้เหมาะสมมากๆไอ้ดิวกล้าเอาหัวเป็นประกันเลย เหมาะสมมากๆถามว่ามีทะเลาะไหม คำว่าเนื้อคู่คำว่าแฟนคำว่าผัวเมียคำว่าสามีภรรยานะครับแม้แต่เป็นเพื่อนก็ตามเหอะ มันก็มีบ้างแหละหยุมหงหยุมหัวกันนะไฟกันเป็นธรรมดา อย่าโลกสวยนะ อย่าโลกสวยกันเลยมนุษย์ครับมนุษย์เป็นมนุษย์มันก็ต้องมีโกรธมีงอนไม่ชอบ มีคนงอนก็ต้องมีคนง้อใช่ไหมฮะพอมีคนง้อไอ้คนงอนก็เลิกงอนสักทีเถอะเขาง้อแล้วก็ดีกันไป <laughs> ใช่ไหมครับแล้วก็มีประเด็นนี้อีกนะ ที่แอดดิวเนี่ยตั้งขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนี้เหมาะสมกับน้องซันมากๆเพราะว่าอะไร แพรวๆเนี่ยพูดตรงๆเลยเป็นได้ทั้งแฟน เมีย และแม่ เพราะอะไรที่เป็นแม่ได้อะหลายคนอาจจะมองว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อเป็นตัวแม่เพราะว่าหนึ่งเลยตัวแม่เนี่ยคือพญานะครับพญาที่เหมือนกับคือคุณเป็น CEO อ่ะเป็นบอสใหญ่ เป็นบอสใหญ่เป็นนางพญาเป็น คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เรียกคุณแม่คุณแม่ ก็เป็นแม่ลูกสองด้วยแล้วก็เป็นคุณแม่ ในเชิงการเรียกหรือนางพญา เขาเรียกว่าตัวเป้งตัวใหญ่ตัว CEO ตัวบอสใหญ่นะครับตัว director อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยแหละเขาเรียกกันแต่ไม่ใช่ว่า ไปว่าเขาคุณแม่เป็นตัวแม่แล้วก็ไปเรียกเขาว่าเป็นแม่ซันได้เลยเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนกันละความหมายมันจะไม่เหมือนเดิมละเป็นแม่น้องซันก็ได้เป็นเมียก็ได้อ่ะก็จริงก็จริงครับเขาเป็นแม่ได้ เป็นแม่ในที่นี้หมายความว่าเป็นแม่ในเรื่องของประสบการณ์ แพรวพราวอายุมากกว่าซันแต่ประสบการณ์แพรวพราวเยอะกว่าก็จริงแต่ในทางการเรียกเนี่ยอ่ะทุกคนก็จะให้เกียรตินะครับให้เกียรติเขาก็เรียก แม่แพรวพ่อซันป้าป้าซันอะไรประมาณเนี้ยนะเรียกซันแพรว S&P ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยนะในมุมมองของแอดดิวนะ เราเข้าใจว่าโอเคแพรวพรานอกจากจะเป็นแม่น้องซันได้ก็ยังเป็นภรรยาที่ดีได้ก็ยังเป็นคนที่ มีความมั่นคงในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองทุกๆอย่างนะครับ น้องซันเขาก็จะเหมือนกับอยู่ในช่วงที่จะพัฒนาตัวเองนะครับตามวัย <coughs> ซึ่งการพัฒนาตัวเองตามวัยเนี่ยเราก็ไม่ได้มานั่งมโนเนาะแล้วบอกกับคนอื่นว่าน้องซันโตแล้วน้องซันเก่งจะตายน้องซันเก่งกว่าบิ๊กฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะครับแต่เราจะเข้าใจในหลักความเป็นจริงว่า น้องซันก็คือผู้ชายที่อายุน้อยกว่าแพรวพราวแล้วซึ่งน้องซันก็กำลังที่จะเติบโต ถูกไหมครับกำลังที่จะเติบโตบางครั้งเนี่ยดูคนเราต้องมองอายุเขาด้วยเนาะไม่ใช่บางคนด่าเขาอย่างเดียวเลยอะว่าเป็นแมงดาบ้างเป็นชาวเกาะอะไรอย่างเงี้ยลามปามไปถึงพ่อแม่น้องซันอีกไม่สมควรเอาเขาโมโหเลยนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็น้องซันว่าเป็นแมงดาขอโทษนะครับ น้องซันเขาก็ตามวัยของเขาเขาก็มีการพัฒนาตัวเองของเขาแล้วพัฒนาได้ดีด้วยสินะพัฒนาได้ดีพัฒนาได้แบบโอ้โหแบบปังมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดแล้วน้องทำได้ดีมากๆทำได้สวยงาม beautiful จริงๆนะครับสำหรับการ ลงงานในครั้งนี้นะน้องเก่ง อ่ะย้อนกลับไปเรื่องของ พ่อแม่น้องซันก่อนเนี่ยเอาพ่อแม่เขามาว่าครอบครัวในเกาะแพรวพราว ถามอะไรคุณหน่อยนะ คุณจะไม่ คิดให้คนอื่นเนี่ย ได้ลืมตาอ้าปากได้มีชื่อเสียงได้ทำมาหากินได้มีเงินโดยใช้ความสามารถของตัวเองเลยเหรอ เวลาเขาใช้ความสามารถเวลาเขาไลฟ์สด เวลาเขาทำงานเนี่ย ก่อนที่เขาจะมาคบกับแพรวพราวเนี่ยน้องซันเนี่ยเขาก็เล่นละครมา ก็เป็นเด็กกตัญญูด้วยมีเท่าไหร่ให้พ่อให้แม่หมดนะครับตอนนี้อ่ะให้เมีย ให้แพรวพราว ทั้งที่แพรวพราวก็รวยแล้วนะครับเนี่ยอภิชาติผัวไหม อภิชาติผัวแล้วยังจะไปหาเขาว่าเป็นแมงดาอีกคุณเนี่ยสมองคิดอะไรกัน บางทีแอดก็งงเหมือนกันนะว่าคุณเป็นอะไรกันก่อนสมองเนี่ยทำไมคุณไม่ส่งเสริมอ่ะ ทำไมคุณไม่ส่งเสริมคนที่เป็นลิเกที่มีความสามารถและสามารถอยู่ในวงแสงทองและร้องหมอลำได้แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งขึ้นได้ สำหรับแอดดิวมองน้องซันไม่ใช่เด็กนะครับเป็น วัยรุ่น เป็นคนสร้างตัวเป็นคนที่มี mindset ที่ดีมากกว่าผู้ใหญ่บางคน ดีครับดีก็บอกว่าดี อย่าไปมโนนะอย่าไปเกลียดตามคนอื่นเขา ทุกวันนี้เห็นไหมน้องซันมานั่งด่าใครมานั่งไลฟ์สดด่าใครชอดเห็นไหมฮะมานั่งชี้นงชี้นิ้ว ไม่มี ขายของอย่างเดียวเขาไม่สนใจครับ นะแล้วคนแพงๆด้วยกันนะมันจะมองเห็นกันนะ จริงหรือเปล่าคนแพงๆคนแพงๆอาจต้องบอกก่อนเพราะว่า อวตารบางคนมันโง่ อวตารบางคนมันไม่รู้เรื่องนะต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่าแพงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมี taste นะ type ของใครของมันนะครับ type ของใครหลายคนไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ type เรื่องของสเปคนะครับเรื่องของ การรับผิดชอบของงานทุกคนมีไม่เท่ากัน นะไม่ควรที่จะไป ว่าเขา คราวนี้ว่าน้องซันไม่ได้อะลามปามไปถึงพ่อแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าการที่อย่างแพรวพราวเนี่ยให้เกียรติพ่อน้องซันยกมือไหว้ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ล่าสุดก็วันเกิดคุณพ่อธนาธรเนาะผ่านไปคุณพ่อก็แข็งแรงมีความสุขมากๆช่วงนี้ออร่ามันออกมานะไม่ได้หน้าตาหมองคล้ำนะครับแพรวพราวเขาก็อวยพรนี่ก็เป็น ลูกสะใภ้ที่ดีมากๆนะแพรวพราวเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ที่ดีนะครับถามว่า หลังจากแต่งงานไปเนี่ยเปลี่ยนไหมแพรวพราวกับซันน่ะ เปลี่ยนครับ อย่ามาแอปอย่ามามโนว่าไม่เปลี่ยน ไอ้ไม่เปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องของนิสัยอาจจะไม่เปลี่ยนเพราะนิสัยคือคงเส้นคงวาเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ที่เปลี่ยนสถานะนะครับเป็นศรีภรรยาเป็นคุณแม่ของลูกทั้งสองอ่ะนะ คือ จะมาแบบ เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ความรับผิดชอบมากขึ้น นะครับแล้วก็หน้าที่ หน้าตาทางสังคมมากขึ้นทุกคนจะจับตามองแล้วว่าอะหลังแต่งเป็นอย่างไรอยู่อย่างไร จริงหรือเปล่าที่ไอแอดดิวเนี่ยมันบอกว่าโอ้ยผู้หญิงคนเนี้ยแพรวพราวเนี่ยมันเหมาะสมกับน้องซันมาก นะ เรากล้าพูดเพราะว่าหนึ่งเลย แอดดิวมองซันวงศธรอะ มองปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยผู้ชายคนเนี้ยมีของ เจ้าซันเนี่ยมีของนะแล้วเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ แพรวพราวก็เป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงมั่นผู้หญิงที่สามารถที่จะไปยืนอยู่ในจุดสูงสุด คือ CEO คือบอส เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับคุณจะให้เขาลงไปด่ากับ FC บางคนน่ะนะ มาปั่นแพรวพราวอ่ะปั่นให้โมโหอ่ะ เพื่อแพรวพราวจะได้โมโหแล้วเป็นเหยื่อทางความคิดของเหล่าอวตารคุณคิดว่าเขาจะหลงกลเหรอ ก็แอดบอกไงว่าเขาฉลาดเขารู้นะฮะเขารู้ทันรู้การ พลิกแพลงของเหล่าบรรดา คนที่มาคอยแขวะคอยปั่นเนี่ยเขารู้หมดครับ นะคุณจะมาพลิกแปลงยังไงข่าวสารบิดเบือนยังไงบอกเลยว่าระดับนี้แล้วทันหมด <laughs> ทำไมล่ะครับจริงหรือเปล่านะแพรวพราวรุ่นเดียวกับแอดเลยนะระดับนี้คือทันหมดรู้หมด สอนแล้วทำไหมทำ แต่ก็ต้องดูก่อนอ่ะขอดูก่อนสิ จะให้กูทำเนี่ยทำยังไงเนี่ยขอดูก่อนเนี่ยเขาจะเป็นประเภทเนี่ยแบบพราวเนี่ยนะกวนๆหน่อยแต่คุณก็ต้องไม่ไปกวนเขานะ ต้องอย่าไปกวนเขานะแต่ถ้าคุณจริงใจกับเขาเนี่ยเขาเต็มที่กับคุณแต่ถ้าคุณไปกวนเขานะ เขากวนกลับคุณไปว่าเขาไม่ได้ ตอนนี้แพรวพราวก็ถือสถานะ คือมีคู่ชีวิตนะครับก็คือน้องซัน นะจะมาส่งมาโสดเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะแฟนคลับฝั่งนู้นฝั่งไหนก็ไม่รู้ฝั่งนู้นน่ะยังมโนไปเรื่อยนะว่า พ่อแม่ของผู้ชายมาเกาะผู้หญิงผู้ชายไม่ดีให้ทำอะไรก็ทำงานง่ายๆอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะถ้าไม่เชื่อลองไปดูตามคอมเมนต์ดีเยอะมากๆนะครับที่ใส่ร้ายแพรวพราวใส่ร้ายซันเนี่ยนะครับซันแพรวพราวกับซันแยกกันอยู่ที่อื่นแพรวพราวไปทำงานซันไปไม่ได้ติดวีส่งวีอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยนะข่าวมันก็แบบพยายามทำให้สองคนเนี่ยแยกกัน ทำให้มันร้าวฉานสองคนนี้จะได้แบบแตกคอกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสนุกของพวกเราอวตารที่ปั่นคนเก่งปั่นให้คนให้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มันตลกนะครับ นะแล้วก็มีอยู่ข้อนึงที่อยากจะบอกนะอีกข้อนึงคือ แอดดิวเชื่อว่าทำไมเขาถึงเหมาะกับน้องซันแล้วซันถึงเหมาะกับแพรวพราวเพราะว่าสิ่งที่แอดเห็นนะครับในเรื่องของความรักในมุมมองตรงนี้มันเป็นมุมมองที่ดีมากๆนะครับทำให้เขาทั้งสองคนได้เรียนรู้ ตัวตนซึ่งกันและกันได้มากขึ้นเห็นไหมฮะน้องซันก่อนไลฟ์ขายของช่วยกันทำมาหากินครับมันมีแต่เจริญเจริญแน่นอนนะ มันจะสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเนาะอ่ะสิ่งที่อยากจะพูดในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นหลายๆ ครั้งที่แพรวพราวปฏิบัติตัวต่อคุณพ่อธนาธรพ่อของน้องซันเนี่ย เขาบอกว่าหากรักสามีเราต้องรักพ่อแม่เขาก่อนอ่ะมีใครจะเถียงแอดไหมจริงหรือเปล่าครับ หากคุณรักสามีเนี่ยเราต้องรักพ่อแม่เขาก่อน มันคือเรื่องจริงครับ ไม่มีพ่อแม่เขาก็ไม่มีสามีให้เรารักถูกไหม ถ้าคุณไม่มีคุณพ่อธนาธรคุณก็ไม่มีน้องซันให้แพรวพราวรักนะฮะจริงเปล่าครับ อย่านำเอาทัศนคติหรือการกระทำของ พ่อแม่สามี ที่มีต่อเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้รับจากพ่อแม่บังเกิดเกล้าของเราเป็นอันขาด นะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะ ร่วมแรงร่วมใจกันอย่าถามซอกแซกทุกแง่ทุกมุมอันนี้พูดถึงใน แต่งงานไปแล้วอะในเชิงแต่งงานไปแล้วนะ คืออย่าถามซอกแซก ทุกแง่ทุกมุมต้องใจเขาใจเราต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันบางสิ่งเป็นนโยบายหรือวิธีการส่วนตัวในการทำงานของเขา เรา ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้รู้ทุกเรื่องคอยให้กำลังใจและก็คอยให้ความช่วยเหลือก็พอคอยเอาอะไรว่าคอยใส่ใจแต่ไม่ใช่คอยจุนจ้าน คุณคิดว่าแพรวพราวจุนจ้านไหม ไม่นะ อดีว่าเขาแฟร์นะนิสัยผู้หญิงคนนี้เขาแมนแมนซะด้วยซ้ำแฟร์แฟร์แมนแมนกินก็กินเต็มที่เลี้ยงก็เลี้ยงเต็มที่ไม่งกครับผม ผู้หญิงคนนี้ไม่งก ผู้ชายน้องซันนะ อันนี้พูดถึงผู้หญิงส่วนผู้ชายบ้าง น้องซันดูแลแพรวพราวดีไหมดี เป็นคนที่พัฒนาการเร็วไหมเร็ว สักวันหนึ่ง10 ปีข้างหน้าคุณมาดูอีกทีนึง นะ ต่อให้น้องซันจะรวยมหาศาลขนาดไหนนะครับเขาก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่มองว่าตัวเองไม่ใช่คนที่แบบดังแบบซุปเปอร์สตาร์ แต่เขาจะเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดของผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวแล้วก็เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับพ่อแม่และแฟนคลับที่จริงใจกับเขานะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะบอกนะครับ สรุปก็คือ ยังยืนยันคำเดิมนะว่าน้องซันเลือกคนไม่ผิด แล้วบอกเลยว่าแพรวพราวผู้หญิงคนนี้คือเหมาะสมกับวงศธรมากๆครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ